หมดรอบแล้วนะครับหมดรอบ สี่พัน กว่า หนึ่งร้อยหกสิบ กว่า โอเค พอดีเมื่อกี้จังหวะออกตัวนะครับหัวไฟแดงนะครับออกคันที่สองคันที่สามนะครับ ก็เลยไม่ได้ไม่ได้ออกตั้งแต่ทีแรกนะครับก็เอาขาวางปุ๊บก็ หนึ่งร้อยหกสิบ อ่านะครับแต่หมดรอบนะครับก็ไม่แนะนำให้แช่ สี่พัน สี่พัน ฝ่า นะครับส่วนจุดที่ประหยัดน้ำมันนะครับก็จะอยู่ สามพัน รอบ นะครับอยู่ป้วนเปี้ยนแถวเกือบเกือบหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับจุดนี้จะประหยัดน้ำมันที่สุดนะครับเวลาเราเดินทางไกล นะครับ รถเราเป็นโฟร์วินนะครับมีเกียร์ใหญ่มีชุดฝากของเกียร์นะครับแล้วก็มีเพลาไปข้างหน้าอ่านะครับมีเพลาไปข้างหน้าแล้วก็มีเพลาหน้าอีกหนึ่งชุดอ่านะครับเพราะนั้นก็ถ้าเราเดินทางไกลช่วงประหยัดน้ำมันก็อยู่ที่ประมาณ สามพัน รอบนะครับอ่าหรือเกือบเกือบหนึ่งร้อยยี่สิบอ่านะครับโอเคก็อ่าช่างเทสให้ดูนะครับจริงๆแล้วมันเลยหนึ่งร้อยหกสิบไปนะครับอาจจะได้ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบห้าแต่รอบเครื่องมันหมดแล้วนะครับใจมันจะขาดนะครับอ่าเพราะฉะนั้นก็เอาแค่นี้พอนะครับเทสส่งงานนะครับ Dmax สามพัน ปั๊มไฟฟ้า นะครับเกียร์ห้า อ่ากล่องตัดนะครับ สี่พัน กว่ารอบนะครับอ่าโอเค